สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ พ้อกับผมเขยบ้านโคกครับ ก็สำหรับเช้านี้ บ่มีหยังหลายครับ ปล่อยงัวเลี้ยงงัวคือเก่าครับสำหรับคนมักงัวครับ หญ้าก็ช่วงนี้ช่วงอากาศมัน เย็นเย็นจักหน่อยหนึ่งแล้วก็ จักหน่อยก็แล้งแล้วครับหญ้ามันก็สิหมดแล้ว ก็เลยปล่อยแปลงครับ เอางัวปล่อยแปลงไว้ครับ ไปเบิ่งกันครับ นี่ครับช่วงนี้ก็ปล่อยแปลงครับ ขี้งัวผมก็ออกมาตากครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เก็บขี้งัวออกมาตากไว้ ก็พอเก็บได้อยู่ครับ ใส่ลวดครับลวดไฟฟ้าช็อตไว้ครับตอนนี้ครับ ก็สิโล่งๆเห็นบ่ครับบ่มีหยังเลยในคอกงัวตอนนี้ ส่วนงัวมาอยู่ข้างนอกเลยครับพี่น้อง ก็กินเฟี้ยงดีอยู่ครับ นี่ครับ มันก็สิวนๆอยู่จั่งซี้แหละครับวนอยู่นำกันอยู่จั่งซี้แหละครับสั่วสิลงไปได้ครับ <laughs> ของผมมีงัวตัวผู้ไว้ตัวหนึ่งไว้จับสัตว์ครับ ถ้ามีตัวงัวตัวผู้ก็สิจับสัตว์ง่าย มีทั้งลูกผสมแล้วก็บราห์มันเลือดร้อยครับสำหรับคอกนี้ครับฟาร์มนี้ครับ เห็นบ่ครับทักษะเขาเวลาเขาจับสัตว์ครับมันก็สิเป็นจั่งซั้นมันก็สิง่ายต่อการจับสัตว์คันเราขังคอกไว้ตลอดเวลามันก็สิจับสัตว์ยากครับ ลางตัวนี่มันเป็นสัตว์บ่ชัดครับลางตัวมันเป็นชัดมันก็สิพอมองเห็นง่ายคันมีงัวตัวผู้จั่งซี้มันก็เป็นการกระตุ้นนำครับพี่น้อง กระตุ้นให้การเป็นสัตว์ของงัวครับ ในหั้นก็เป็นข้าวโพดบดกับรำครับเอาให้ไว้ เพิ่นได้กินครับอันนี้แม่เคสครับ ประเภทกินนี่กินดีคักแม่เคสเนี่ย ผมยางมยานมงัวน้อยตัวนั้นเห็นบ่มันย่างนำก้นอยู่มันกินแม่มันบ่ได้เดะครับผมเอาออกมาข้างนอกสิผมเอาขี้งัวทา ทาหัวนมครับเอาขี้งัวทาหัวนมไว้ บ่ให้มันกินครับ บ่คันซั้นแม่มันสิจ่อยคักครับลิโตนแม่มันครับมันจ่อยคักลูกมันกินนมดีครับเห็นบ่ครับ มะลิมะลิกินนมดีคักตัวเนี้ยครับ นี่ครับมันกินนมดีจนแม่มันจ่อยคักครับ มึงดากมันดูพุ่นนะครับ <laughs> อันนี้ลูกลูกดาวแปดหาหนึ่งครับ ของแม่ใบบัวครับ ส่วนตัวนี้ ลูกของอเมริกาสองแปดศูนย์ครับ นี่แม่เคส อันนั้นโกโก้ครับ ยืนอยู่พุ่นครับตัวผู้เห็นบ่ เป็นตัวจับสัตว์ในฝูงครับ ช่วงนี้ก็เอารำเป็นอาหารเสริมเพราะว่ารำอยู่นี่ก็พอมีราคาพอซื้อได้อยู่ครับ เป็นรำโรงสีน้อยกระสอบละ หกสิบบาท นี่แหละครับประมาณนี้แหละครับรำโรงสีน้อยก็กินดีครับกินดี บางเที่ยก็กินเฟียงก็เอากากน้ำตาลโรยใส่เฟียงครับพี่น้อง ให้เพิ่นได้กิน แล้วก็เอาห้ำโรยครับแต่ตอนนี้ก็ในอันนี้ผมก็เอาห้ำเทใส่แล้วก็ใส่หัวอาหาร โรยๆหน้าซื่อๆครับเพิ่นก็กินดีครับพี่น้อง ก็ไคแหน่อยู่เดะล่ะครับ <laughs> หญ้าก็เหี่ยนๆล่ะครับเพราะว่าบ่ได้ปล่อยน้ำใส่อันนี้ก็สิปล่อยเพิ่นลงแปลง บางส่วนแล้วก็จั่งค่อยปล่อยหญ้าใส่ครับอันนี้เป็นแปลงปล่อยครับเป็นแปลงปล่อยของเพิ่น เพราะว่าคันงัวอยู่ข้างคอกโดนๆหลายมันก็สิเบื่อเนาะมันก็สิบ่ค่อยกินอาหารออกมาทางนอกมันก็สิอารมณ์ดีครับ การเป็นสัตว์ของเพิ่นมันก็สิเป็นง่าย จับสัตว์ก็จับง่าย พู้นนะครับน้องมะลิครับ กำลังห่าวดงๆอยู่พู้น ครับ น้องมะลิครับลูกของรูดอล์ฟครับ <laughs> นี่ครับปล่อยแปลงครับยามมื้อเช้าก็ประมาณนี้ครับก่อนไปเฮ็ดงานเฮ็ดการครับ นี่ครับ พอได้เบิ่งได้แยงครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นหยอกกันอยู่ครับ ครับนี่แม่ใบบัวครับจอยครับลูกกินนมหลาย หยอกกันแล้วครับเพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นอิ่มแล้วครับ เพิ่นก็หยอกกันครับ ใบบุญครับน้องใบบุญ สองแม่นี่วนกันอีกแล้ว ส่วนแม่นี่ผมผสมไปแล้วครับ บ่ทันได้ตรวจท้อง ผสมไปแล้วบ่ทันได้ตรวจท้องครับ โกโก้ครับประเภทจีนี่บอกเขาเลยครับ มาแล้วมาแล้ว กำลังใหญ่ครับพี่น้อง กำลังเป็นบ่าวแต่สมท่านเป็นดอกแต่จับสัตว์ได้ดีครับ เพิ่งทายยินของเพิ่นครับ โกโก้ครับย่างไปแล้ว อันนี้เขากับปล่อยแปลงสบายครับแต่ผมบ่ทันได้ล้อมหัวครับเดี๋ยวสิล้อมหัวอีกเที่ยนึง ค่อยๆแก้ไขไปทีละจุดครับ นะครับ มันเห็นหมูมันย่างไปแล้วพุ่นครับ สำหรับยามมื้อเช้าก็มาเว้าจากันเรื่องงัวครับพี่น้อง ครับ ลักษณะเพิ่นสิเป็นสัตว์บ่เพิ่นขึ้นโคมกันครับ จับง่าย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับพ้อกันในคลิปหน้าครับพี่น้อง มีหยังค่อยมาเว้านำกันครับเว้าสู่กันฟังครับ เบิ่งแต่ละคนนี่เลี้ยงกันแบบใดครับพี่น้องครับ ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ